การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยควรตรวจในผู้หญิงทุกคน การตรวจคัดกรองเชื้อไวรัส HPV นะครับก็คือเป็นการตรวจที่เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อเพิ่มความไวในการตรวจหาเรื่องของมะเร็งปากมดลูกและเซลล์ผิดปกติที่บริเวณปากมดลูกนะครับ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยควรตรวจในผู้หญิงทุกคนตั้งแต่อายุ 30 ปีเป็นต้นไปครับด้วยการตรวจหาเชื้อไวรัส HPV ร่วมกับการดูเซลล์ปากมดลูกตรวจทุก 5 ปีครับทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือในกรณีผู้หญิงที่อายุ 25 ปีร่วมกับว่าเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยควรตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุก 2 ปีด้วยการตรวจดูเซลล์ปากมดลูกจนอายุถึง 30 ปี จากข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไปแล้วยังมีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามเกณฑ์การตรวจปกตินะครับ